ผมเนี่ยเป็นโควิดมา แต่ผมรักษาหายแล้ว ผมอยากรู้ว่าผมจะมีโอกาสติดอีกไหม
ฉีดวัคซีนครบแล้วค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าติดจะมีโอกาสตายไหม
รู้สู้ได้จะตอบคำถามด้วยข้อมูลเพื่อผ่านพ้นวิกฤตไปด้วยกัน
ได้รับวัคซีนครบสองเข็มแล้วครับ แต่ว่าต้องอยู่ในครอบครัวที่มีคนติดโควิด ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ที่บอกว่าวัคซีนเนี่ยกันตายแต่ไม่กันติดเนี่ยมันจริงไม่จริงยังไงครับ
วัคซีนโควิดกันตายแต่ไม่ได้กันติด ปัจจุบันยอดสถิติผู้ป่วยโควิดสูงสุดในเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกและประเทศไทยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แม้ในประเทศที่รับวัคซีนเป็นประเทศต้นๆของโลกอย่างสหรัฐอเมริกาและอิสราเอลก็ยังมีผู้ติดเชื้อซึ่งได้ออกมาตรการให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงกลับมาสวมหน้ากากอีกครั้งทำไมสิ่งที่เกิดขึ้นถึงสวนทางกับสิ่งที่น่าจะเป็น วัคซีน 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 วัคซีนที่ใช้ในประเทศไทยมีกี่ประเภท
วัคซีนทั้งหมดที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า เนี่ยผมแบ่งออกเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนนะครับก็คือเขาฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วร่างกายเราเนี่ยจะไปสร้างโปรตีนในรูปแบบของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับที่กำหนดออกมาเพื่อที่จะมากระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายเรานะครับชนิดที่สองนะครับนะก็คือวัคซีนที่ใช้ไวรัสเวกเตอร์นะครับนะเอาไวรัสโควิด สิบเก้า ฝากไวรัสตัวอื่นแล้วฉีดเข้าไปในร่างกายแล้วมนุษย์ก็จะสร้างภูมิคุ้มกันมาต่อสู้กับไวรัสนั่นเองนะครับวัคซีนชนิดที่สามนะครับวัคซีนไวรัสเชื้อตายเอาเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสเนี่ยมาทำให้ตายละแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายเรา
ประสิทธิภาพจริงๆของวัคซีนคืออะไรครับ
เวลาที่เราพูดถึงประสิทธิภาพของวัคซีนนั้นนะครับเราแบ่งออกเป็นสองประการด้วยกัน คือประการแรกก็คือประสิทธิภาพในการป้องกันการติดก็คือขึ้นอยู่กับลักษณะของภูมิคุ้มกันของวัคซีนแต่ประสิทธิภาพในระดับที่สองนั้นคือป้องกันไม่ให้อาการหนักหรือป้องกันไม่ให้เสียชีวิตวัคซีนต่างๆเหล่านี้จะมีระยะเวลาที่ประสิทธิภาพของเขาเริ่มลดลง
ทำไมฉีดสองเข็มแล้วยังติดกันอยู่
วัคซีนเชื้อตายนั้นนะครับหลังจากที่ฉีดไปสองเข็มในสองเดือนแรกจะมีประสิทธิภาพเนี่ยดูค่อนข้างดีแต่หลังจากนั้นเนี่ยประสิทธิภาพเหล่านี้จะลดลงซึ่งจะเริ่มเห็นได้นะครับว่ามีการติดมากขึ้นในบุคลากรในทางการแพทย์หรือว่าในประชาชนทั่วไป
ถ้าติดแล้วแต่ได้รับวัคซีนจะมีโอกาสเป็นหนักไหมครับ
นะฮะการติดก็อาจจะไม่ถึงกับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็ตามประสิทธิภาพในการป้องกัน การตายหรือว่าอาการหนักนั้นยังคงอยู่
สรุปคือกันอาการหนักแต่ก็ยังติดอยู่ดีทำยังไงให้เราปลอดภัยสุดในตอนนี้
ปลอดภัยที่สุดนั้นก็คือหมายความว่าเราก็คงต้องใส่หน้ากากอยู่ตลอดเวลาระยะห่างอย่างน้อยที่สุดแล้วเนี่ยนะครับควรจะสองเมตรขึ้นไปล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำกับสบู่หรือว่าด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
แน่นอนที่สุดว่าประสิทธิภาพของวัคซีนช่วยป้องกันการติดที่ลดลงและช่วยป้องกันอาการหนักได้เป็นเรื่องจริงเราจะรอดจากวิกฤตนี้ได้ต้องมีภูมิคุ้มกันรับวัคซีนก่อนลดติดลดตายเพิ่มโอกาสสู้โควิดให้คนไทยทุกคน